เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจับปืนอาก้าสองกระบอกหลังได้ติดตามรถต้องสงสัยขับหนีเร่งเครื่องพุ่งข้ามรางรถไฟไม่พ้นทิ้งวิ่งหนี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกภัคพลสุชนผู้กำกับการกปภ.รักษาราชการแทนผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจโทนโรจน์ยุวบูรณ์รองผู้กำกับการหก บก.ปปป.รักษาราชการแทนรองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงโดยมีพันตำรวจโทอิทธิศักดิ์ค้ำคูณสารวัตรสทลหกกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงร้อยตำรวจเอกอำนาจศรีนวลรองสารวัตรสอบสวนสทลหกกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้สั่งการให้ร้อยตำรวจตรีชรินทร์อ้นมั่นนำกำลังออกปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจป้องปรามการกระทำความผิดกฎหมายและช่วยเหลือประชาชนบนถนนสายสามสองสามกาญจนบุรีทองผาภูมิ พบรถยนต์กระบะต้องสงสัยขับผ่านมามุ่งหน้าไปทองผาภูมิด้วยความเร็วจึงติดตามและแสดงสัญญาณไฟและเสียงสั่งให้จอดแต่รถคันดังกล่าวเลี้ยวซ้ายเข้าประตูวัดวังใหญ่ขับเข้าไปในหมู่บ้านวิ่งถนนดินฝุ่นตลบพยายามเร่งเครื่องยนต์จนควันดำพวยพุ่งจะให้ข้ามรางรถไฟแต่ไม่พ้นท้องรถติดค้างบนรางรถไฟตรงสถานีรถไฟวังใหญ่หมู่ที่สองตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีส่วนคนขับเปิดประตูรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วทิ้งรถเอาไว้ให้ตรวจสอบเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเรนเจอร์สมาร์ทแคปสีดำติดป้ายทะเบียนสองทผู้เฒ่ารอเรือแปดหกแปดกรุงเทพมหานครเอากันชนหน้าออกตรวจสอบภายในรถที่เบาะหลังมีห่อถุงปุ๋ยสีขาวปิดทับด้วยถุงพลาสติกสีดำเปิดออกพบอาวุธปืนอาก้าสองกระบอกมีพันท้ายปืนหนึ่งกระบอกไม่มีพันท้ายปืนหนึ่งกระบอกแมกกาซีนสามอันและลูกกระสุนปืนอีกยี่สิบสองนัดยังพบเอกสารหลักฐานบัตรประชาชนและบัตรใบขับขี่ระบุชื่อนายณรงค์คุณเคนอายุสี่สิบห้าปีเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดหมู่ที่แปดตำบลแม่เปินอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์และสำเนาทะเบียนรถจึงได้นำรถยนต์คันดังกล่าวพร้อมอาวุธปืนและเอกสารมาตรวจสอบที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงไทรโยคเขาสามชั้นตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีจากการตรวจสอบรถยนต์พบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารราชการทั้งป้ายทะเบียนป้ายภาษีและสำเนาคู่มือจดทะเบียนรถอาวุธปืนอาก้าทั้งสองกระบอกไม่พบหมายเลขปืนสภาพพร้อมใช้งานส่วนบัตรประชาชนและใบขับขี่พบตรวจสอบประวัติเคยถูกตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีจับกุมข้อหาช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบถูกออกหมายจับข้อหาพรบยาเสพติดศาลจังหวัดนครสวรรค์และยังพบการเกี่ยวข้องกับขบวนการขนแรงงานต่างด้าวยาเสพติดและอาวุธสงครามตรวจสอบฐานระบบยังพบน้องชายเคยถูกตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีจับกุมข้อหาช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาและดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมต่อไป